สวัสดีค่ะ เด็กๆ กลับมาพบกับครูปูและครูใหญ่เช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วยเรื่องวันมาฆบูชาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันคุณครูปูกับคุณครูใหญ่ มีเพลงชื่อว่าวันมาฆบูชาให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ แล้วเราจะได้ความรู้อะไรเยอะเลย เชิญไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เพลง วันมาฆบูชา
มาฆมาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงาม วันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกันพันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์ มาฆมาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงาม วันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกันพันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ฟังเพลงจบแล้วคุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องได้ความรู้เกี่ยวกับวันมาฆบูชาแน่เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูความสำคัญของวันมาฆบูชานะคะ วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม เป็นวันที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงคำสอนครั้งแรก กิจกรรมที่ปฏิบัติในวันมาฆบูชานะคะ ก็คือการทำบุญตักบาตร ไหว้พระ ถวายสังฆทาน ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม และตอนเย็นก็จะมีการเวียนเทียนค่ะ
ค่ะ การปฏิบัติตนในวันมาฆบูชานะคะหนึ่งเลยนะคะทำความดีนะคะ ไม่ทำร้ายผู้อื่นนะคะทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาบำเพ็ญประโยชน์นะคะ แล้วก็บริจาคทาน สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในวันมาฆบูชานะคะ เด็กๆหนึ่งนะคะ ไม่ลักขโมยนะคะ ไม่ทะเลาะกัน งดดื่มสุรานะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็มีคำถามนะคะ มาถามเด็กๆนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ที่คุณครูปูนะคะ สอนไปเมื่อกี้นะคะ พูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรมนะคะ ที่ปฏิบัติในวันมาฆบูชา มีอะไรบ้างเอ่ย ค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูตอบกันอีกรอบนึงนะคะหนึ่งอะไรคะหนึ่งทำบุญตักบาตรไหว้พระ
ถวายสังฆทาน ฟังธรรม
ฟังธรรม
ปฏิบัติธรรม และเวียนเทียนค่ะ
ค่ะ
สำหรับการบ้านสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ส่งลงในไลน์กลุ่มนะคะ กิจกรรมที่นักเรียนทำในวันมาฆบูชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปวัดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ การปล่อยนกปล่อยปลา แล้วก็การเวียนเทียนนะคะ ส่งรูปมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมกันเลยนะคะ ทางไลน์ค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูก็มีเรื่องฝากไว้แค่นี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ